สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
คลิปมานะคะ อ้าว นี่ที่ไหน
นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะคะหนูมากับแม่ค่ะ
นี้นะคะ
มาทั่วเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเข้ามาทางหรือเปล่านี่นะคะ
ทางไหน
มันก็เป็นทางไปทุ่งนาค่ะ แต่เป็นทุ่งนาบ้านอื่นนะคะ แล้วก็ขี่มามั่วซั่วเลยว่าเราขี่รถมานะคะ
มันมีอยู่ค่ะ
มาซื้อเห็ดนะคะมาซื้อเห็ดฟางว่าจะไปทำกับข้าว
ฟาง
มาซื้อเห็ดฟางอย่างเดียวของโตนค่ะ
ที่บ้าง
แล้วทีนี้ก็เลี้ยวเข้ามาว่าจะไปทางบ้านเหนือว่าจะไปซื้อตลาดนัดโอ้ยไม่ใช่ว่าจะไปซื้อของอยู่ตลาดมันติดว่าทางไปบ้านเหนือก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
เห็นป้ายนะ
นึกว่าจะใกล้ๆนะคะ โอ้ยไกลมาก ไกลไกลโคตรไกลชัดดีนะที่มีคอนกรีตขี่รถทางนี้ไกลมากไม่น่ามาเลยใครได้หนูก็เป็นคุณยุยงให้แม่มาเอง
ทางไปนาจะ บอกว่า เลย
เห็นทางแบบนี้ก็คิดถึงบ้านยายค่ะ บ้านยายหนูก็เป็นทางประมาณนี้เลยดีนะคะ
อากาศก็ดีค่ะ
แต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือตรงนี้มันจะไม่มีเสาไฟฟ้านะคะ
บ้านยายหนูค่ะ
จะมีเสาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มีน้ำบาดาลมีคนออกมาอยู่อาศัยคอนกรีตเลยนะคะ
ว่าเส้นทาง
แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีคนมาอยู่อาศัยเลยคนมาอยู่อาศัยนะคะ
ถ้ามีค่ะ
ก็น่าจะดีเพราะว่ามันน่าอยู่มาก แต่ถ้ามาตอนกลางคืนอะไรถ้าไม่ใช่คนแบบว่ามาทางนานะคะ
จะดูไปเปลี่ยว
ขี่ไปขี่มาแบบไม่มีรถไม่มีอะไรผ่านมาเลยค่ะ ก็จะดูเหมือนเปลี่ยวๆนิดนะคะ
มาแล้วหน่อย
แต่ก็มาหลายปีแล้วค่ะ เพราะส่วนใหญ่เราจะไม่มาทางทุ่งนาแบบนี้เราจะมาทางถนนพ่อนะคะ
ก่อนมากับ
ทางก็ยังเป็นถนนแดงอยู่เลยค่ะ ขี่รถมากับพ่อเพราะว่าแต่ก่อนพ่อก็ชอบพาขี่ไปนู่นนะคะ
ทุ่งนาไปนี่
ก็พาไปใส่เบ็ดไปหาปูหาปลาทางแบบนี้บ่อยพ่อแต่ก่อนที่ร้านเรายังไม่เปิดร้านขายของนะคะ
เราจะผ่านค่ะ บ่อยค่ะ
พ่อทำงานดังนั้นพ่อก็ต้องพาไปซื้อของอยู่ตามร้านต่างๆค่ะมาทำงานใกล้ด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ไปใกล้
ไปไกลด้วยค่ะ ดังนั้นก็จะผ่านทางลัดพวกนี้ไปทางได้บ้างอยู่นะคะ
ๆว่าจะตามค่ะ
เพราะว่าก็เคยมานะคะ แต่ว่าสภาพแวดล้อมอะไรก็เปลี่ยนไปปีแล้วจ้าตัวเองเกิดก็จะสิบหกปีแล้ว
เปลี่ยนได้ไงสิ
ดังนั้นทางพวกนี้ก็ผ่านมาประมาณสิบกว่าปีแล้วอายุประมาณยี่สิบห้า
ตัวเองจ้า
ยี่สิบหกก็จะผ่านไปยี่สิบปีนะคะตัวเองแก่จัง
ทำไมรู้สึกว่า
<laughs> รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วนะคะคิดถึงเวลาที่เสียไปนะคะ
ก็คิดถึงเวลา
แต่ก็อยู่กับปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันมีความสุขที่สุดก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันค่ะ
มันอนาคตละ
ปัจจุบันทำยังไงอนาคตก็ได้อย่างเลยนะคะรถกินน้ำมันมากเลยค่ะ
ไปมากนั้นค่ะ
อีกอย่างแม่ไม่เคยมาด้วยนะคะ แม่จำทางไม่ตามถนนคอนกรีตมามั่วซั่วเลยนะคะจนมาถึงแบบว่าทางบ้านคนแล้วรู้จักอะไรเขาก็จะสัญจรมาค่ะ
ก็ขี่ได้ค่ะ นี้นะคะถ้าคน
อย่างเช่น แบบคนที่อยู่บ้านแถวนี้นะคะ เขาก็จะไปขายของตามตลาดนัดอะไรบ้านเหนือเขาก็จะลัดไปค่ะ
ความคิดส่วนตัวไกลมากไกลโคตรไกล
หนาบ่เอาเลยเด้อ <laughs> บ่มาหลงทางก็เพราะว่ามาซื้อเห็ดฟางอย่างเดียว
รถแล้ว นี่เนาะ
ความรักทำให้เราหลง ความรักทำให้เราตกหลุมรัก <laughs> เธอไหมว่าเธอพาเพลงเขามาร้องเพี้ยนหมดเลย
พัก
ร้องได้คำเดียวฉันจะพาเธอลอยลอยไปในอวกาศจะมีแต่เธอ มีแต่เธอ ไปซื้อเห็ดฟางมาก็โลละเจ็ดสิบบาทเลยไม่ค่อยมีคนปลูกนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
แต่ดีที่ยังปลูกเพราะแม่บอกว่าตอนนั้นแม่มาแล้วทีนี้แม่เห็นเขาปลูกแม่ก็เลยอยากจะไปทำกับข้าวนะคะ
รู้จักจะมาซื้อ
กับข้าววันนี้อยู่ที่บ้านก็มีกุ้งแล้วก็ปลาน่าจะรู้แล้วนะคะ
ปลาหมึกค่ะ
ว่าเมนูอะไร แต่ก่อนที่จะไปทำกับข้าวเราก็มาดูของโปรดกันก่อนค่ะ
อันนี้คืออะไร
เอ่ยคือทุเรียนทุเรียนอีกแล้วเหรอ ทุเรียนทุเรียนตั้งแต่ไหนแต่ไรทุเรียนอีกแล้วเราไม่มีเงินเท่าไหร่เราจะยาจกเท่าไหร่แต่ทุเรียนเราต้องได้กินบ้านยกเว้นน้องคนเดียวจากคนที่กินเป็นแค่คนเดียวก็คือแม่แม่มานั่งเสียใจนะคะ
อีกแล้ว กินเป็นหมด ตอนนี้คือแม่
แม่บอกว่าไม่น่าหั่นให้สองคนนี้กินเลยพ่อนะคะพากันกินทุเรียนแม่ก็หั่นให้นะคะ
เพราะแต่ก่อนหนูกับ ไม่เป็นค่ะ
เพราะแต่ก่อนกินแล้วเหมือนจะอ้วกแบบไม่ชอบมากเลยโดยเฉพาะไอศครีมไม่ต้องพูดถึงค่ะเมาแล้วก็จะอ้วก
ทุเรียนทุเรียน
แต่แม่ก็หั่นให้กินสงสัยไม่อยากได้เพื่อนมั้งไงละทีนี้หยุดไม่ได้เลยค่ะหยุดรักเธอไม่ได้แล้ว
เป็นละที่
คิดถึงเธอร้องไม่เป็นแล้ว
ทุเรียนหมอนทองนะคะ ต้องเป็นยี่ห้อเดียวก็คือต้องเป็นพันธุ์เดียวเท่านั้นที่แม่จะกินเอียงเอียงอย่ามาเอามาเด้อค่ะ
มีไข่อีก
แม่บอกว่ามันบ่แซ่บหมอนทองอย่างเดียวไม่พอค่ะ
มันบ่คือ
ต้องกรอบนอกนุ่มในเท่านั้น กรอบนอกนุ่มในเท่านั้นที่แม่ทีไรไปตลาดทีไรไปที่ไหนก็ตามถ้าเห็นทุเรียนแลนไซและจ่านะคะชอบบอกว่าอดข้าวได้อดหมากไม่ได้
ไปเมื่อจะกิน แลนอย่างเดียว
แต่แม่นี่อดทุเรียนไม่ได้แต่อดข้าวได้เยอะก็ไม่ได้นะคะ
กิน
ร้อนในแช่ตู้เย็นไว้นะคะ
เอาไปค่ะ
ใส่กล่องอะไรแช่ตู้เย็นไว้เวลานั้นออกมากินค่ะ บอกเลยหวานเย็นอร่อยมากด้วยนะคะ
พ่อก็ปอกไป
กินไปด้วยจ้า กินไปด้วยเลย เดี๋ยวแม่จะห้ามไม่กินด้วยนะคะ
แม่มีการบอก
ว่าอันนี้แม่ซื้อมากินคนเดียวแม่จะทนุถนอมค่อยๆกิน แต่ตอนนี้หมดไปแล้วครึ่งโหล
เลยเมนู
กันค่ะ เมนูที่วันนี้จะทำนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ แต่ว่าใส่ปลาหมึกลงไปที่ว่าเน้นกุ้งเน้นกุ้งทำนะคะ
ยำทะเลด้วย ปกติจ้า
จะใส่พวกหมูลงไปด้วยนะคะ หมูชิ้นมันจะอร่อยมาก แล้วก็จะใส่พวกปลาดอลลี่ลงไปด้วยค่ะนะคะ
แต่วันนี้ไม่มี
ลืมซื้อจ้า ดังนั้นก็มีแค่กุ้งแล้วก็ปลาทำกันเลยค่ะ
เริ่มหมึกนะคะ
วัตถุดิบส่วนผสมนะคะ เขียนไว้ที่หน้าแคปชั่นแล้วจ้า
เราเองพ่อหนูก็ทำไม่เป็นเพราะว่าพ่อเป็นคนทำให้จ้า
นี้ทำเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ สมุนไพรต้องมาเต็มและจัดเต็มอยู่นะคะจะใส่กระเทียมนะคะ
สมุนไพรแล้ว
ไม่ใส่หอมแดงค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมใส่กระเทียมแต่ว่าอร่อยนะนะคะ
ใส่กระเทียม
แล้วก็ที่เอาไปตำนะคะ
พริก
แล้วก็มะเขือเทศตามไปด้วยค่ะตะไคร้เผาลงไปค่ะพริกเผาก็มีเท่านี้นะคะ
พริกใบมะกรูด
ดังนั้นก็ใส่ได้แค่เท่านี้ค่ะผสมน้ำได้นะคะ
พ่อก็ไม่เอา
เดี๋ยวพ่อไม่ทำให้กิน เดี๋ยวจะไม่มีใครทำให้กินนะคะจะได้ทำแล้วก็รอถ่ายอย่างเดียวดังนั้น
ก็รอกินเอง
เราก็ต้องนั่งรอเฉยๆค่ะ เราจะมาบ่นก็ไม่ได้ปรุงอะไรยุ่งยากเลยนัวเอา
ปรุงรสก็ไม่ได้ เป็นผง
แล้วก็เน้นรสดีนะคะ แล้วก็น้ำข้นลงไปด้วยค่ะ
ใส่นมปลา
หรือว่านมกระป๋องนะคะ เลือกซื้อตามได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อนมกระป๋องยี่ห้อนี้บอกเลยมันมากมันนะคะ
นมดีนะมัน
เราซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ว่าผัดผงกะหรี่เมื่อสองวันที่แล้วค่ะ ดังนั้นเอาไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะ มันจะได้อยู่ได้นานช่องฟิตบ้านหนูนะคะ
ที่บอกนะคะ
ถ้าแช่อะไรไว้ต้องเอาออกมาแช่น้ำไว้ค่ะ ไม่งั้นแข็งค่ะแข็งป๊อกเลยแตกมันนะคะ
มันก็เลยไม่ค่อย
เพราะว่ามันแข็งนะคะพ่อจ๋าใส่น้ำเยอะด้วยค่ะทำเยอะนะคะ
อย่างค่ะ
กินเผื่อพรุ่งนี้ด้วยจ้าทำกับข้าวบ้านเราต้องกินเผื่อพรุ่งนี้ด้วย เพราะว่าขี้เกียจทำแล้วจะทำเห็ดฟางเสร็จเนี่ยแม่ก็ปาดเห็ดฟางแล้วก็ล้างเห็ดฟางด้วยเกลือนะคะ
จะตอนไหน
ล้างเลยก็เอามาใส่ลงหม้อด้วยนะคะ
หลายน้ำค่ะ
อย่าลืมนะคะ เห็ดฟางเราต้องหั่นด้วยค่ะ ถ้าไม่หั่นไม่ได้เด้อมันจะไม่สุกข้างในก็จะไม่สะอาดนะคะ
แล้วเวลาทำความสะอาด
ดังนั้นต้องหั่นทุกครั้งค่ะหรือว่าปลาหมึกลงไปนะคะเห็ดฟางลงไปค่ะ
เพิ่งใส่กุ้ง ใส่แค่
เพราะว่าเห็ดจะสุกด้วยมะนาวนะคะมะนาวจะใส่สุดท้ายก็ได้ค่ะ
ตามไปช้า
แต่ยังไงเราก็ต้องใส่อยู่ดีใส่ก่อนมันไปเริ่มสุกแล้วนะคะ
เห็ดก็เลย
ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเลยค่ะอย่าลืมชิมรสนะคะถ้าบ่ชิมรสก็คือบ่แซ่บค่ะ
ที่สำคัญ
กินบ่ได้ค่ะ จืดป้านต้มจืดเอาโลนะคะ
ยังไม่โหลด
ก็จะเติมน้ำปลาลงไปค่ะ แนะนำให้ใส่พวกน้ำปลาแทนนะคะ อย่าใส่ซอสพวกนี้ค่ะ มันไม่เข้ากับกุ้งตาลนะคะป๊าดนึกว่าสิลืมน้ำตาลแล้วใส่น้ำตาลลงไปค่ะผงนัวลงไปอีกใส่หลายแซ่บหลายก็ได้นะคะเพราะฟองนี้มันก็เป็นฟองที่แตกมันค่ะ
ตามไปด้วยน้ำ ต้องตัดฟองออก
มันไม่ใช่ฟองอะไรนะคะ มันก็ไม่ต้องนะคะ
ตามตักทิ้งค่ะ
อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ แล้วก็ใส่นมที่ว่าเราซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ มันจะทำให้ข้นแบบสีสันสวยปลาหมึกลงไปค่ะปลาหมึกแช่แข็งนะคะ
ก็ใส่งาม
เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ มาเข้าตู้เย็นน้ำไว้แล้วนะคะ
อาจเอามาแช่ไว้
ยังไม่ละลายเลยค่ะ ตู้เย็นเราแข็งปานขั้วโลกเหนือเลยค่ะใส่ลงไปนะคะ
บล็อกแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้มน้ำมันก็ละลายเองป๊า กลัวสิละลายไหม <laughs> ใส่เต้ากุ้งลงไปค่ะ
จะโดนอยู่
ต้มยำกุ้งปลาหมึกปลาหมึกตอนหนึ่ง <laughs> หมายถึงปลาหมึกปึกหนึ่งกุ้งโหลหนึ่งต้มยำกุ้งไงปลาหมึกแค่ใส่เสริมกับน้องชอบกินนะคะ
ชื่อมันบอกว่า ก็บอกว่าหนู
ดังนั้นก็จะใส่เยอะๆเลยมากเลยนะคะ
กินค่ะ
ต้มยำกุ้งแบบบ้านๆไทยๆบ้านๆอีสานปนลาวเรามันลูกครึ่งแล้วกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ลูกเสี้ยว
หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยค่ะน่ากินมากชิมรสอะไรอร่อยแล้วบีบมะนาวอะไรอร่อยแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ
แล้วนะคะ
ใส่ใบมะกรูดเตรียมไว้นิดด้วยต้นหอมนะคะ
ไปด้วยหน่อย
แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ หรือว่าผักชีเอิญหอมเปรย์หอมเปรย์จ้าใส่หอมเปรย์ลงไป
หนูไปเรื่อย
<laughs> ใส่ผักชีฝรั่งสีสันสวยงามไม่ใส่พริกแดงซอยลงไปด้วยค่ะ
ถ้าอยากได้สี
แต่กลัวมันเผ็ดกลัวน้องกินไม่ได้นะคะ แค่นี้ก็จัดจ้านแล้วค่ะ ดังนั้นไม่ใส่นะคะเองแบบนี้ก็คิดถึงวิถีชีวิตแบบชนบทนะคะ
ทำกับข้าวกินเอง
อันนี้ก็คือเราอยู่แบบชนบทบ้านๆตามชุมชนเลยค่ะอะไรทำงานทำการทำกับข้าวกินแบบไหนก็อยู่แบบนั้นเลยวิถีชีวิตแบบนี้เลยนะคะ
พาทำประเพณี ชอบเลยค่ะ
ไม่ค่อยวุ่นวายกับอะไรที่ไม่จำเป็นที่โลกสมัยนี้มันก็มีพวกเครือข่ายมือถือโทรทัศน์โทรศัพท์
อยู่ค่ะ
แต่มันก็เป็นสีสันของชีวิตนะคะ จะมาอยู่แบบบ้านดงบ้านป่าค้นปงค้นป่ากับบ่ได้เลยครึ่งค่ะ
คนต่อจ้า
อย่างละครึ่งเลยค่ะ โครงการคนละครึ่งจ้าอยู่แบบบ้านดงบ้านป่าหากินอาหารปงอาหารป่าหากินผลไม้หากินของป่าด้วยค่ะ
หมายถึงว่า
เหมือนกับไปแหย่ไข่มดแดงเหมือนกับไปเก็บเห็ดหาบางอย่างส่วนหนึ่งนะคะ
พออีก
ก็ใช้เทคโนโลยีอะไรในการใช้ชีวิตใช้อะไรเกิดประโยชน์บอบอฮะเป็นคนไร้สาระตักสองถ้วยเลยนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ
ว่าใช้ค่ะ จ้า
ก็คือกินเย็นวันนี้อีกหนึ่งถ้วยก็คือต้องตักก่อนที่จะกินค่ะ คือตักไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ตื่นท่านพาบายมือกระตื่นประท่านพาค่ะสารภาพเลยส่วนมากสิมิแต่พอใส่ค่ะข้อประตูปุกแล้วปุกอีกมันหลับแม่จ้าทุ่มนะคะ
มือเช้า นอนสองสาม
จะตื่นสายมากตื่นหกโมงครึ่งพาไปแล้วประมาณสี่ห้าทุ่มนะคะ
ถ้านอนแล้วจ้า
จะตื่นเช้ามากตื่นตีห้าครึ่งป๊าดอันใดกันวันนี้เสร็จแล้วนะคะ
ข้าวเนาะ
ต้มยำกุ้ง แล้วก็ปลาหมึกทะเลนะคะ
ยำค่ะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับข้าวสี่จานนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวตอนเย็นเขาบอกว่าไม่ให้กินอะไรมากนะคะ
เย็นอีกแล้ว
ให้กินอะไรพอรองท้องแล้วก็นอนจ้ามันสิบ่อยอ้วนสิไปใส่กินแต่แนวดีๆกินแต่แนวแซ่บๆยังไม่หวีเลยค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็มาตำเลยจ้ามาตำกุ้งไปดังนั้นแม่ก็เลยไล่ให้ไปหวีผมก่อนนะคะ
เพื่อไม่หิว นะคะผม กินเลย
ที่จะมากินเป็น
แล้วว่าบ้านหนู
creator ค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
ที่จะกิน
ก็ต้องถ่ายคงถ่ายคลิปถ่ายรูปกันก่อนค่ะ โดยเฉพาะพ่อก็ทำคลิปเหมือนกันนะคะ พ่อเป็นคนทำกับข้าวดังนั้นวันนี้พ่อต้องแล้วนะคะ
ได้เครดิต
พ่อก็จะมากินข้าวปกติเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายพ่อกินให้ดูนะคะ พ่อบอกว่าแซ่บมากทำเองแซ่บกินแล้วนะคะ
ก็มาเอง
น้องก็บอกว่าอร่อยหมายถึงที่ตักกินแต่กุ้งนะคะอย่างอื่นไม่ตักกินค่ะ
มาก
น้องกินไม่เป็นน้องกินได้แต่วางช้อนเลยนะคะ
ก็คือไม่วาง
ตักเอาตักเอาเลยค่ะ กินเอากินเอาป้ามึงหุ่นนะพ่อมึงหุ่นนะหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วที่เป็นห่วงพ่อนะคะ
พอพ่อ
ก็เพราะว่าพ่อจะไม่ดีต่อสุขภาพค่ะอนาคตโลกเขามาสิโลกมาหากรจากเฮาผู้อันนี้หรือว่าพอสิผู้กินหลายเยอะนะคะ
ไทยเต็มเลยจ้ะ ใช่ที่พ่อกิน
หนูก็กินเยอะเหมือนกันค่ะ กินเยอะกันทั้งบ้านเลยนะคะ แต่พ่อกินโพดกินโพจ้าเขาว่าว่ารอโพดบอกโพบอกแตงว่ากินหลายโพดบอกโพบอกแตง
กินแต่คำนี้ที่ เคยได้ยิน อร่อยจริง
มากเลยนะคะ น้ำข้นก็คือซดไปก็คือปา ปานไปกินมาม่าต้มยำกุ้งแซ่บกว่าอีกจ้า
หน้าตาเราอาจจะไม่ดีแต่ความอร่อยเราดีนะ แต่หน้าตาก็ใช้ได้อยู่เด้อพอไปทงไปวัดไปวาได้ชอบกินมากเลยค่ะ
ก็คืออยู่
กินไปด้วยเมาท์มอยพูดคุยกันไปด้วยค่ะยิ่งแขวซะอย่างเดียวชีวิตเรานะคะ
สูตรของชีวิต
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ตอนเย็นก็มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันข้าวตั้งแต่ห้าโมงหกโมงนะคะ
อื่นกินข้าว
เพราะว่าที่นี่จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
จะเป็นแบบนี้
ไม่เหมือนบ้านยายห้าทุ่มบางครั้งยังนั่งนอนอยู่นะคะ
ยายสี่ค่ะ
บางครั้งนอนอยู่นั่นถึงเช้าเลยค่ะนอนอยู่หน้าบ้านห้าโมงหกโมงกินข้าวเสร็จเขาก็หนีเข้าบ้านกันหมดแล้วจ้าถ้าสิถามทงถามทางบ่ได้ถามค่ะอยู่หน้าบ้านดอกค่ะบ่แม่นเทศกาลเสียมานั่งให้ทุกคนถามทางเพราะว่าเขาหนีเข้าบ้านหมดแล้วจ้าเขาฟ้าวไปอยู่ในบ้านน่ะส่วนมากก็สิเป็นแต่ถามว่านอนเร็วไหมเขาไม่ได้นอนเร็วนะคะ
ที่นี่ตั้งแต่ห้า ผู้ใดมานั่งอยู่ ผู้เฒ่าแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเขาไปอยู่ในบ้านเร็วกันข้ามค่ะสองทุ่มยังนั่งกินข้าวอยู่
บ้านเราค่ะ